ก่อนเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ทำให้ตัวเองมีกำไรหลักแสน ต้องฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนาะฝากกดหัวใจกดแชร์ค่ะครูซ่านะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ดารา แต่ก่อนนะคะก็เคยเป็นพนักงานประจำค่าแรงวันละ 500 มาก่อนค่ะ แล้วก็สามารถสร้างยอดธุรกิจแบรนด์ดารา 1 ปี 100 ล้านค่ะ วันนี้จะออกมาให้ความรู้ฟรีๆเลยก็คือ ข้อแรกค่ะ คุณต้องเป็นคนที่สำเร็จจากการขายปลีกก่อนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ การขายปลีกคือการที่คุณฝากความสำเร็จไว้ที่ตัวเองค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ขายปลีกได้ค่ะ คุณก็จะได้กำไรนะคะ มาก และอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณก็จะสอนให้คนของคุณขายปลีกได้ด้วย ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ให้ตัวเองเป็นคนที่ขายปลีกเก่งๆ และสะสมกำไรให้เยอะที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์กำไรหลักแสน คุณต้องเป็นคนที่สำเร็จในการสร้างทีม เพราะอะไรรู้ไหมคะสำเร็จคนเดียวนะคะอาจจะไปถึงหลักแสนได้ แต่ถ้าคุณอยากไปกำไรหลักแสนถึงหลักล้านครูซ่าแนะนำเลยค่ะ คุณต้องสร้างทีมของคุณให้เก่งเหมือนคุณ ให้ขายดีเหมือนคุณค่ะ และคุณจะไม่ต้องทำงานเหนื่อยคนเดียวค่ะ จะมีคนร่วมสร้างความสำเร็จร่วมสร้างกำไรหลักล้านไปกับคุณค่ะ ให้คุณนะคะ คิดเลยค่ะ ว่าคุณจะสร้างคนสำเร็จแบบคุณนะคะ 10 คนค่ะ 20 คนค่ะ นี่แหละค่ะ คือการขายดีกำไรหลักแสนหลักล้านแบบยั่งยืน แค่คุณรู้ 2 ข้อนี้ค่ะ แล้ววันที่ครูซ่าเริ่มต้นขายของออนไลน์นะคะครูซ่าบอกกับตัวเองเลยว่าฉันจะขายปลีกให้ได้วันละ 10 บ้านวันละ 20 บ้าน แล้วถ้าฉันทำได้เมื่อไหร่นะ ฉันจะสอนให้คนนะทำได้เหมือนฉัน แล้วก็กลายมาเป็นครูซ่านะคะ สอนแม่ค้าออนไลน์ให้มีกำไรหลักล้านในวันนี้ค่ะสำหรับถ้าคุณชอบนะคะ ข้อไหนหรืออยากรู้ข้อไหนเพิ่มนะคะ ให้พิมพ์คอมเมนต์มาและอย่าลืมกดแชร์นะคะทุกคน